สวัสดีค่ะ วันนี้บิวมีรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้มานำเสนออีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะตัวเตี้ยนะคะ เอาไว้ใช้งานอยู่บิวบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ได้ตัวรองท็อปด้วยนะคะ สวยมากทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ และจัดยอดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ สามารถยื่นขอสินเชื่อใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย ใครที่อยากรู้เงื่อนไขนะคะ อยากรู้รายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ เดี๋ยวบิวจะพาพี่ดูรอบๆ ตัวรถภายในตัวรถและเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยค่ะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว Toyota revo นะคะ เครื่อง สองพันสี่ ตัว Z Edition ตัวเตี้ยนั่นเองนะ ได้เป็นตัว Mid ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มือเดียวป้ายแดงสวยๆเลย ไฟหน้านะคะจะได้เป็นแบบ multi-reflector แบบนี้นะคะ และได้เป็นไฟสปอตไลท์ไปแล้วพร้อมเลยนะ กระจังหน้าเป็น piano black ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยค่ะ และได้สีนะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะ สีเดิมๆ บางเดิมทั้งคันแน่นอน ใครอยู่ใกล้ๆมาเคาะดูได้เลยนะ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานค่ะ และได้ยางนะคะ ปี ยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นไปเลย คุ้มๆเลยค่ะ คันนี้ เป็น Hilux Revo นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ ติดฟิล์มแล้วรอบคันมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ภายในสวยๆเลยไปดูกัน บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ทั้งภายในทั้งภายนอกนะ นี่เลยพวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะ ได้เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ เดิมๆจากศูนย์แบบนี้เลยนะ ริ้วเดิมเลยเหมือนไม่มีคนใช้งานมาก่อนเลยนะคะ ไม่มีขาดนะคะ ไม่มียับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพโคตรดี ก่อนปล่อยทำสปารถให้อีกรอบนึงนะ และในส่วนของกระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ ทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าได้นะคะ ฝั่งคนขับปรับออโต้ได้ และกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบิวจะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นเยอะมากๆนะคันนี้นะ ไม่ใช่ตัว Z Edition ธรรมดานะคะ เป็น Z Edition Mid นะ ตัวรองท็อปไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอเป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ สตาร์ทรถที่เดียวติด พวงมาลัยไม่หนักเลยนะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ นี่ค่ะอันนี้คือเลขไมล์ของเขานะคะ มีระบบ Eco ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ ไม่มีไฟโชว์เลยนะคะ แม้แต่ไฟเดียวนะ พวงมาลัยก็ไม่มีสึกหรอค่ะ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเชื่อมต่อวิทยุและโทรศัพท์ได้นะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีเลย หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถทัชสกรีนได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ Apple CarPlay ได้นะ เสียบ ยู เอส บี ได้ iPod ได้นะคะ คือ Android Auto ก็ได้ Apple CarPlay ก็ได้นะคะ นี่เลย แอร์เป็นแอร์อนาล็อกค่ะ ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำมากๆนะ ขนาดภายนอกนะคะ สามสิบห้า องศา นี่นะคะ ภายนอก สามสิบห้า องศานะ ถือว่าร้อนมากๆนะ เมื่อกี้บิวเดินออกไปร้อนมาก แต่ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ มี power outlet มาให้นะคะ สองจุด ขอเปิดไฟแป๊บ นี่ power outlet มีมาให้ สองจุดค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่เปิดไฟสปอตไลท์นะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ สองแก้ว ตรงนี้วางของได้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ เป็น Eco Mode และ Power Mode ค่ะ ริ้วรอยการใช้งานนี้แทบไม่มีเลยนะคะ รอยเล็บรอยขีดข่วนอะไรก็ไม่มีนะคะ ใหม่มาก ทุกอย่างใหม่หมด มีกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับคนนั่งนะ ไฟใช้งานได้นะคะ ตรงนี้มีที่เก็บแว่นให้นะ คนขับไม่มีกระจกนะคะ บอกเลยว่าสวยๆคันนี้ มีที่พักแขนให้แล้วก็วางของได้นี่เดี๋ยวก่อนปล่อยนะจะเตรียมรถให้พร้อมเลยค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาออกให้นะคะ จะเคลียร์ให้หมดทุกอย่างทำสปาให้ด้วยนะ นี่เลย เดี๋ยวบิวพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ไปกันแบบยาวๆเลยนะ ก่อนไปนะคะ เดี๋ยวพาดูก่อน น็อตไม่มีไขนะคะ น็อตฝาประตูเดิมๆเลยนะคะ แผ่นป้ายมกอยู่หมดเลย น็อตทุกตัวไม่มีไขเลยค่ะ บอกเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องดึงกระดูกงูก็ได้นะคะ ดูน็อตฝาประตูเอาก็ได้ นี่เลย ถ้ารถมันโดนชนข้างมานะคะ ถึงขั้นที่ว่าจะต้องทำกระดูกงูอ่ะ นั่นก็คือฝาประตูยังไงก็ต้องโดนถอดนะ แต่นี่ฝาประตูไม่เคยโดนถอดนะคะ นั่นแสดงว่ารถไม่มีการโดนชนมาแน่นอนแล้วไม่มีการพลิกคว่ำนะคะ นี่ มีที่พักแขนให้นะคะ ด้านหลังที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ สองแก้ว ตรงนี้วางห้อยของได้ด้วยนะคะ สองจุดนะ สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เบาะก็ไม่ขาดไม่ยับนะคะ มีผ้ายางให้หมดนะคะ อุปกรณ์มีมาให้พร้อมหมดค่ะ แม่แรงยางอะไหล่มีให้นะคะ แม็กไลเนอร์ไม่มีช้ำค่ะ ไม่ใช่รถบรรทุกหนักมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม็กไลเนอร์ใหม่มากนะ เพราะว่าเรานะใส่ให้เลยฟรีๆนะคะ เป็นตัว Z Edition นะคะ ไฟท้ายสมบูรณ์นะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะ คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะ โลโก้อะไรก็อยู่ครบหมดนะคะ สำหรับคันนี้นี่ถ้าใครชอบนะ รีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้พี่ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้เลยนะคะ บอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจอยู่ต้องรีบนะคะ รีบโทรมาสอบถามรีบส่งเอกสารให้บิวดูนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวบิวจะส่งให้ทุกหัวน็อตเลย ใครที่อยากได้แต่อยู่ต่างจังหวัดนะ บอกเลยว่ารีบทักมาค่ะ ก่อนที่รถจะติดจองไปนะ ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ น็อตตัวหน้ายังไม่เคยโดนไขนะ รถไม่มีการชนหน้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คานหน้าก็เดิมนะคะ คานซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะ น็อตทุกตัวไม่มีไขนะคะ ไฟไม่เคยโดนเปลี่ยน นี่ค่ะ ตรงไหนเหลี่ยมก็เหลี่ยมเหมือนเดิม ตรงไหนวงรีก็รีเหมือนเดิม ตรงไหนกลมก็กลมเหมือนเดิม นี่ถ้าทำใหม่มันไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ น็อตทุกตัวอยู่ครบค่ะ แผ่นอ่าแผ่นเพจสมบูรณ์นะคะ ตัวถังบอดี้เดิม รอยซีลจากโรงงานนะ ซีลเดิมค่ะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยโดนถอด นะคะ น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยโดนถอดเลยค่ะ น็อตเดิมนะคะ ห้องเครื่องเดินดีนะคะ เบสอาร์คชัดเจน แล้วก็รอย mark คิว ซี โรงงานนะคะ จากวิศวกรโรงงานก็ยังอยู่นะน็อตห้องเครื่องไม่เคยโดนถอดนะคะ และคันนี้ได้แบตใหม่ด้วยนะ แบตเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อเดือนแปดนี้เอง นี่รอย mark จากวิศวกรโรงงานนะคะ ยังอยู่นะ ให้ดูเลยทุกอย่างสมบูรณ์มากๆ คานซ้ายขวาสมบูรณ์หมดนะคะ ให้ดูตัวน็อต นี่ค่ะน็อตแก้มขวา ไม่เคยโดนถอดนะน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยโดนถอดนะคะ รอยปั๊มโตโยต้าฝาเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนปล่อยตัวรถให้ด้วยนะ จากบริษัทชั้นนำของประเทศไทยนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆ รถดีๆ ไว้ใช้งานบิวบอกเลยนะคะ ว่าซื้อกับบิวรับประกันไม่มีผิดหวัง บิวไม่ขายรถย้อมแมวแน่นอนนะคะ รถตัดต่อยิ่งไม่เคยขาย ขายรถมานี่ แปดเก้า ปีแล้วนะคะ ไม่เคยโกงลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้าได้รถดีไปใช้แน่นอน สำหรับคันนี้นะคะ Toyota revo เครื่อง สองพันสี่ ตัว Mid นะคะ Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บิวให้ราคาที่เพียงแค่ สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และถ้าใครนะคะที่มาจากคลิปนี้นะ บิวมีส่วนลดนะคะ ค่าใช้จ่ายในการออกรถให้ หนึ่งหมื่น บาทนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ค่ะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ โทรมาจับมาจองกันก่อนได้นะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะ จัดง่ายอนุมัติไวแน่นอนนะคะ จัดได้ทั่วประเทศ สำหรับใครที่เครดิตดีนะ สามารถยื่นขอสินเชื่อ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ใครสนใจก็รีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ค่ะ เดี๋ยววันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีรถสวยๆดีๆนำเสนอให้พี่ๆดูกันอีกนะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ